พามาเบิงเอ้นี่พี่น้องพามาเบิงเพิ่น เอาฟอนเขาขึ้นจากแอให้หน้า เกี่ยวแล้วแล้วอันนี้บ่ได้ใส่รถเกี่ยวใส่คนเกี่ยว แห้งแล้วก็มัด มัดเป็นฟอน เก็บขึ้นไว้ทางไอ้ เนี่ยพี่น้องทางกันแท้ เบิ่งผู้แบกดูพี่น้องวัยรุ่นสิบห้าสิบหกนี่ล่ะอายุ <laughs> ว้ายพี่น้องเบิ่ง โอ้ยวัยรุ่นอายุท่านได้ฮอดยี่สิบเด้อเนี่ย เวลาพูดละเราหัวเราะพี่น้อง โอ้บัดนี้เอารถมาใส่ไปสีติ
แม่แค่หับ
หาบหาบแล้วบัดเนี่ย
หับตัว
หาบขึ้นข้างบนอีก
เอ
โหหลายขั้นตอนเนาะ ปาด หาบหาบหาบ พูดละโหพี่น้อง มึงดูมึงดู มึงยายเฒ่าแล้วแข็งแรงคักอีหลีเด้ อายุเท่าไดแล้วก็แม่
เจ็ดสิบเอ็ด
โอ้บ่ทันได้ซ้ำยายเลือดดอกเนาะ
เพราะเราก็เป็นที่หลายเดินตัว
โอ้ อืม เนี่ยเป็นพี่น้อง เกี่ยวแล้วแล้วตากตากสองแดดเนาะค่อยมัดเนาะ สองสามแดดพุ่นละเนาะ นี่ มัดแล้วก็เอ่อเอาตอกมัดพี่น้อง เอิ้นฟอนบ้านตัวข่อยเอิ้นฟอนเป็นมัดมัดเด้พี่น้องนี่ เอาขึ้นคันแท่ไว้แล้วก็หาบขึ้นไปทั้งเทิงอีกทีนึงได้พูนเห็นมาเถียงหน้าพูนล่ะ แล้วก็หาบเอามาไว้คันแท่แล้วก็หาบขึ้นทั้งเทิงอีกทีนึงพี่น้อง เออแล้วก็ใส่รถไปสี รถเป็นสีมาสีให้เฮาหอดหน้าบ่
เบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ย
เออ พุ่นล่ะโอ้โหเราเอาทีละสองอันพี่น้องถ้าข่อยทีละอันข่อยก็บ่ไหว ป้าด ทีละสองทีละสองพุ่นล่ะ มึงดู โอ้ แข็งแรงอีหลีเจ็ดสิบสี่พี่น้องเอ้ย พุ่นล่ะ ทางพุ่นก็มีพี่น้องพุ่นล่ะ ขันขันเกี้ยวนี่หลายขั้นตอนขันเอารถมาสีกันแล้วเลยพี่น้องมันบ่มีรถ รถคิ้วยาวรอบ่ไหวเขาแหงเบิด อันนี้ แบก หาบหาบขึ้นข้างเทิงอีกได้พี่น้องเนี่ยบ่แม่นว่าเอาขึ้นมาคันแท้แล้วแล้วแล้วเด้อนี่ เนี่ย เนี่ยเอาขึ้นกองไว้แล้ว กองไว้แล้ว หาบอีกได้พี่น้องหาบ หาบขึ้นไปทั้งเทิงพุ่นล่ะสีทั้งเทิงอีกพุ่นล่ะ อู้นพุ่นล่ะ เอาทีละสองพุ่นล่ะแล้ว เออ เห็นว่าพี่น้อง โอ้ โอ้ยมีแต่ขีดตมด้วยหน่อยไปเนี่ย พุ่นล่ะ น่ะพี่น้อง เราทีละสองพุ่นเด้ เนี่ย นี่ เนี่ย บ้านทุกข่อยเอิ้นฟอนหนึ่งพี่น้อง มัดหนึ่งคือฟอนหนึ่ง นี่แหละ นี่ ขันมาพูมาเกี่ยวเพิ่นก็จ้างฟอนละสามบาทนี่พี่น้องมัดเนี่ยสามบาท สามบาท นี่เป็นฟอน พุ่นน่ะ หนึ่งฟอน สองฟอน พุ่นน่ะ เขาเกี่ยวว่าเบิดแล้วก็เล่มใส่ใส่ เราเสียดายเขา นะพุ่นล่ะ หนึ่งอัน เราแข็งแรงแล้วเอาทีละ สี่ฟอนสามฟอนพุ่น พุ่น อือหือ ไปพี่น้องไปเอาขึ้นกัน ขึ้นทั้งกันแท้ขีดตมด้วยเนี่ยพี่น้อง ลุยตมเกี้ยว ตอนแรกรถรถสิมาเกี่ยวให้พี่น้องเห็นห้อยบ่นี่นี่ รถไถบ่ไหว ย่อมแพ้ได้ได้เกี่ยวได้ได้ใส่ค้นเกี่ยว รถติดรถติด นี่ ป่าแล้วเลยเกี่ยวเอา นี่เอาไว้คันแท้ หาบขึ้นหนึ่งเทิงอีกทีหนึ่งพี่น้องพูดบางเทียงหน้าสูงสูงพุ่นล่ะพุ่น หาบขึ้นหนึ่งเทิงอีกทีหนึ่ง โอ้ยหลายขั้นตอนคักดู ส่วนสิได้
บ่เห็นไล่มึงเสือว่ามึงบ่ไล่หาถุงเสือ
สะพอสีอัน เป็นเอาไปใส่เหล้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ พูน หาบขึ้นไปหมองผาปูไว้พุ่นละพี่น้อง พุ่นละพุ่นละ เอาข่อยแป้งได้แบบนี้ขึ้นไปขี่ตม ขึ้นกันแท้ก่อนพี่น้อง ขึ้นกันแท้ก่อน ขึ้นกันแท้ก่อนไปหน้า อันนี้อันนี้เกี้ยวแล้วมือขึ้น อันนี้ท่านได้แห้งไปไหนเลยท่านได้มัดนี่นี่พี่น้องเห็นปะ นี่อันนี้ท่านได้มัดเป็นฟอน เนี่ยพี่น้องอันนี้เกี้ยวของก็แล้ว มืออื่น มืออื่นเบื่อแล้วค่อยสิมัดนี่นี่ มัดมัดเป็นฟอนพี่น้อง นี่มัดเป็นฟอนอันนี้หนึ่งฟอน สามบาทนี่พี่น้องเนี่ยหนึ่งฟอนเนี่ยสามบาท ก็เอาตอกมามัดตัวพี่น้องมันนี่ โอ้ยนี่เถียงหน้าพี่น้อง โอ้ยหลายขั้นตอนขันใส่ค้นเกลียว รถบ่มีพูนตากแดดอยู่พุ่นพี่น้องเห็นบ่ พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นล่ะเอาขึ้นมาทั้งเทิงเด้ เฮีย โอ้ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ซับนี่ก็ด้วยพี่น้องเด้อ